สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พามาดูหอยขมที่เลี้ยงในอ่างปูนนะคะแต่ว่าใช้ดินนานะคะในการเลี้ยง แม่ไหมก็ปล่อยหอยไปนานแล้วนะคะประมาณวันที่10นะคะตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลยนะคะน้ำยังใสมากๆเลยแล้วก็ตั้งแต่ที่ปล่อยลงไปเนี่ยเขาก็จะมุดลงไปอยู่ในดินเลยนะคะเหมือนกับว่าเขาชอบมากๆเลยนะคะในดินนาเนี่ยเพราะว่าเขาจะอุดมสมบูรณ์นะคะในนั้นน่ะจะมีอาหารนะคะมีรากข้าวนะคะ เขาชอบนะคะ แล้วเขาไม่ค่อยตายเลยนะคะยังแข็งแรงอยู่เลยค่ะแม่ไหมก็จะกดที่ฝาเขาดูนะคะไม่มีการยุบเลยนะคะแล้วตอนนี้นะคะดูสิคะนี่โอ้โหแม่ไหมชื่นใจมากๆเลยค่ะตอนนี้นะคะหอยขมออกลูกแล้วค่ะโอ้ดีใจมากๆเลย แล้วลูกหอยเนี่ยก็แข็งแรงด้วยนะคะแม่ไหมเห็นหลายตัวแล้วค่ะตอนนี้ รู้สึกชื่นใจมากๆเลยนะคะที่เลี้ยงมาแล้วมีลูกหอยเกิดขึ้นที่จริงก็เลี้ยงหลายแบบมากเลยนะคะแต่ว่า เขาจะชอบในอ่างปูนแล้วก็จะชอบดินนาด้วยนะคะ คือยังไงก็ต้องใส่ดินเนี่ยเขาจะชอบนะคะจะได้มีทั้งอาหารแล้วก็เป็นที่หลบภัยของเขาด้วยนะคะ อันนี้แม่ไหมไม่ค่อยได้ให้อาหารเขาเท่าไหร่นะคะแต่ว่าวันนี้แม่ไหมก็ให้อาหารเขานะคะ ให้อาหารเขาไปด้วยนะคะ เนื่องจากว่าในนี้มีพวกตะไคร่น้ำอยู่แล้วนะคะมีเยอะนี่อาหารของเขานะคะที่แม่ไหมให้ไปก็คืออาหารปลาค่ะ อาหารปลาพวกปลาซากุระนี่นะคะ เพราะว่าอาหารปลาเนี่ยเราให้ไปแล้วน่ะเขาจะไม่มีคราบไขมันลอยขึ้นมาเลยนะคะให้ตอนแรกเขาจะลอยอยู่ก่อนนะคะสักพักเดี๋ยวเขาก็จะจมลงไปพอจมลงไปเนี่ยหอยเนี่ยเขาก็จะมาดูดกินได้นะคะทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลยค่ะเราก็ให้ไว้อย่างนี้เลย ให้เป็นทางเลือกของเขานะคะว่าเขาจะชอบกินตะไคร่น้ำหรือว่าจะกินอาหารเม็ดอย่างนี้นะคะดูสิคะเนี่ยกดแล้วก็คือไม่ค่อยยุบเลยนะคะยังแข็งแรงอยู่นะคะเขาจะนอนอยู่นิ่งๆเลยนะคะในอ่างปูนนี้นะคะน้ำก็เย็นสบายใสเลยนะคะหอยขมเนี่ยเขาจะชอบแบบน้ำใสมากๆเลยนะคะ ยิ่งถ้าไม่มีกลิ่นเน่ากลิ่นอะไรเนี่ยเขาชอบมากแล้วก็ การเจริญเติบโตก็ดีด้วยนะคะสังเกตง่ายๆคือเขาออกลูกมาให้แม่ไหมเลี้ยงแล้วค่ะ ก็อ่างอื่นก็มีลูกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคือเขาก็ไม่ค่อยได้สดชื่นนะคะ แล้วก็มีการเน่าตายก็มีค่ะ มีอ่างนี้แหละค่ะที่ดูแล้วนะคะ ไม่เป็นอะไรเลย ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น นั่นก็แสดงให้เห็นว่าในการจะเลี้ยงหอยขมต่อไปนะคะสำหรับตัวแม่ไหมเองนะคะ แม่ไหมก็คงจะเลี้ยงในพวกอ่างปูนหรือว่าวงบ่อซีเมนต์นะคะ แล้วก็ใช้ดินในนาข้าวนะคะ มาให้เขานะคะ จะได้เป็นอาหารของเขาด้วย ตอนนี้แม่ไหมก็เก็บดินนะคะ ขึ้นมากองไว้แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาได้ทำการหว่านข้าวลงไปแล้ว ทีนี้เราก็คงจะเข้าไปยุ่งกับดินตรงนั้นไม่ได้แล้วนะคะ นี่แหละค่ะในการเลี้ยงหอยขมนะคะ ถ้าเราได้ศึกษานะคะว่า ดินแบบไหนที่เขาชอบนะคะ ตั้งแต่ดินที่ลองซื้อมานะคะ เพื่อจะใช้ปลูกต้นไม้ในสวน ดินตรงนั้นก็มาจากในนาข้าวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาก็อาจจะไม่ชอบก็ได้ เพราะว่าดินก็จะมีลักษณะสีแดงนะคะ แต่ว่าดินในนาข้าวที่นาของแม่ไหมเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นสีดำนะคะ แล้วเขาก็ชอบแบบนั้นด้วยค่ะ ดินก็มีส่วนสำคัญในการที่เขาจะชอบอยู่หรือว่าไม่ชอบนะคะ น้ำก็มีส่วนสำคัญค่ะ เรียกว่าในการเลี้ยงหอยขมเนี่ยต้องใส่ใจแล้วก็ศึกษาให้ละเอียดนะคะ ก่อนที่เราจะเลี้ยงแบบให้เยอะมากกว่านี้นะคะ ตอนนี้แม่ไหมก็เริ่มรู้แล้วนะคะว่าเราจะต้องเลี้ยงแบบไหน เพราะว่าแม่ไหมเองก็ทดลองนะคะ แม้ว่าตัวแม่ไหมเองจะหมดเงินกับการซื้อหอยขมมาเลี้ยงนะคะ หรือว่าซื้ออ่างปูนหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นการทดลองนะคะ โหเนี่ยนะคะ ลูกหอยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ น่าชื่นใจมากๆเลยค่ะ ไม่ว่ามันจะหมดเท่าไหร่แต่ว่าเป็นความสุขของเรานะคะ และเป้าหมายที่เราตั้งเป้าเอาไว้นะคะ นั่นก็คือการที่เราจะทำอาชีพเสริมนะคะ จากการเลี้ยงหอยขมให้ได้ให้สำเร็จค่ะ เรามาเรียนรู้การเลี้ยงหอยแบบค่อยเป็นค่อยไปกันนะคะกับแม่ไหมค่ะ แม่ไหมก็จะเลี้ยงแบบง่ายๆตามสไตล์ของแม่ไหมนี่แหละค่ะ นี่นะคะน้ำใสมากๆเลยนะคะ เขาอยู่กันแบบมีความสุขมากเลยค่ะ อ่างนี้นะคะ เขาจะไม่ค่อยขึ้นมาเกาะที่ขอบอ่างเลยนะคะ จะมุดอยู่นี่แหละค่ะ กับดินเนี่ยนะคะ ขอบอ่างนี้ไม่ค่อยมีเลยนะคะ แม่ไหมสังเกตแล้วนะคะ เขาคงชอบค่ะ เดี๋ยวก็ไม่แน่นะคะ แม่ไหมอาจจะหันมาเลี้ยงแบบใช้ดินนาให้หมดเลยก็ได้นะคะ เพื่อจะได้แบบรอดนะคะ เปอร์เซ็นต์การรอดก็จะได้สูงขึ้นไปด้วยนี่นะคะแม่ไหมก็เอาถุงปุ๋ยมาคลุมไว้นะคะกันแดดกันฝนนะคะขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะสวัสดีค่ะ